สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับเพชรในตมนะครับ เวลา 5 โมงกว่าๆ อากาศร้อนๆอย่างนี้ มาฟังเพลงเย็นๆจากเพชรเม็ดนี้ดีกว่า
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงเสียงโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถเน่าเศร้า เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าว เห็นเคียวที่เกี่ยวเหน็บติดเสา และเนาใจเราสะท้อน ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ สองมือข้าเคยหว่านดำ ฤดูฝนพรำนาก่อน แต่มาปีนี้ฤดีข้าแสนจะสะท้อน เพราะมาไร้คู่กอดเคียงหมอน ทิ้งให้เรานอนระกำ รอยไถเอ่ยข้าเคยไถผ่าน เดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจาก ฝากให้เป็นรอยไถช้ำ เปลี่ยนรอยไถใหม่ ทิ้งรอยไถเก่าระกำ อกใครใครบ้างไม่ช้ำ เมื่อยามเห็นรอยไถแปร ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนาน ข้าเองก็เหลือจะทาน เพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจแล้วเรียมเอ้ย ข้าคงตายแน่ จะไถไปอีกก็กลัวแท้ เพราะรอยมันแปรเสียแล้วเรียมเอ้ย